ยังคงต้องร่วมส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องแหละครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลาและพื้นที่ของภาคใต้นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนแต่ในขณะที่หลายคนร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้กันแบบล้นหลามอยู่นั้นมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นครับเมื่อทนายชื่อดังท่านหนึ่งออกมาโพสต์ประมาณว่าเนี่ยไอ้ที่ภัยพิบัติมันรุนแรงขนาดนั้นมันเกิดจากการลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยทนายธรรมราชสารปัญญาครับทนายความชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความว่าผมเชื่อว่าภัยพิบัติที่รุนแรงนั้นเกิดจากการหนีห่างจากทานศีลภาวนาทั้งยังพากันลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งภายหลังการโพสต์ครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นท่านทนายคุณจะเชื่ออะไรก็เรื่องของคุณแต่ความจริงมันไม่ได้เดินตามความเชื่อนะภัยพิบัติมันเกิดเพราะธรรมชาติไม่ใช่เพราะคนไม่กราบรูปปูนหรือคนในคราบผ้าเหลืองถ้าคิดว่าการสวดมนต์หยุดสึนามิได้งั้นเวลาภัยมาไม่ต้องเตือนประชาชนไม่ต้องอพยพให้พระสวดแก้ตรงชายฝั่งเลยดีแล้วคุณจะรู้เองว่าความจริงมันไม่เคยเกรงใจคำสวดใครทั้งนั้นครับอีกคอมเมนต์บอกว่าวัดยังท่วมเลยค่ะพี่พระสงฆ์ยังลอยคอเลยอีกคอมเมนต์บอกว่าทำไมน้ำยังท่วมวัดคะวัดใกล้ชิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่พอเหรอคะอีกคอมเมนต์บอกครับว่านี่คือความคิดที่โคตรปัญญาอ่อนเลยภัยธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดต่อให้จะสวดแผ่เมตตายังไงก็ไม่ช่วยให้รอดจากภัยพิบัติหรอกและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าเพจปลอมป่ะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะโพสต์แบบนี้ ขณะที่ในเพจอรรถรสครับก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยบอกว่าในขณะที่พี่น้องหาดใหญ่และหลายจังหวัดในภาคใต้กำลังเผชิญปัญหาภัยน้ำท่วมหลายคนต้องเอาชีวิตรอดบนหลังคาเกาะตามเสาตามต้นไม้ไม่ได้กินข้าวดื่มน้ำสูญเสียหลายสิ่งอย่างแต่เลื่อนฟีดไปเจอโพสต์ของทนายธรรมราชว่าผมเชื่อว่าภัยพิบัติที่รุนแรงนั้นเกิดจากการหนีห่างจากทานศีลภาวนาทั้งยังพากันลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ได้แต่บอกกับตัวเองมนุษย์มีหลายเหล่าหลายก่อ ขณะที่ความคืบหน้าเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้เจ็ดจังหวัดครับทางด้านของสปกชนะครับก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าโดยทางด้านของนายพลดอนปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินอุทกภัยพร้อมด้วยนายสิริพงษ์อัครสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกสปชก และพลโทวันชนะสวัสดีรองโฆษกสปชกในฐานะโฆษกสปชกส่วนหน้าแถลงข่าวผลการประชุมสปชก.
นายสิริพงศ์กล่าวถึงสถานการณ์ภาพรวมน้ำคือปริมาณน้ำฝนที่เติมเข้ามานั้นลดน้อยลงแนวโน้มของน้ำในพื้นที่ภาคใต้มีแนวโน้มที่ลดลงแต่ในบางจังหวัดที่ถัดออกไปจากสงขลาได้มีการแจ้งเตือนแล้วเช่นจังหวัดสตูลจังหวัดนครศรีธรรมราชและได้แจ้งอพยพตั้งแต่เมื่อวานแล้วจากรายงานพบว่าหลังจากที่แจ้งเตือนให้อพยพยังมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่มีความคิดว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องอพยพซึ่งในส่วนของศูนย์มีความกังวลว่าหากไม่เร่งรีบในการอพยพอนาคตจะเกิดความยากลำบากในการอพยพได้วันนี้ทางศูนย์ได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการสำรวจกลุ่มเปราะบางเพื่อเชิญชวนให้ไปอยู่ในศูนย์พักพิงป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตในกรณีพื้นที่เฝ้าระวังนั้นศูนย์พักพิงจะกำหนดให้คนในพื้นที่ทราบก่อนจะมีคำสั่งอพยพและจะดำเนินการเช่นนี้ทุกครั้งส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่มีจำนวนผู้เสียชีวิต แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนนั้นขอยืนยันว่าข้อมูลไม่เป็นความจริงโดยได้รับการรายงานจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิต สี่สิบ คนซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วโดยผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนไม่ใช่จากสถานการณ์น้ำท่วมแต่เป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการรักษาพยาบาลดังนั้นข้อมูลที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตนอนตายอยู่นั้นไม่เป็นความจริงขณะเดียวกันครับกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตต่อสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดประกอบไปด้วยนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลปัตตานีและยะลามีผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์น้ำท่วมทั้งสิ้นสามสิบสามรายแบ่งเป็นนครศรีธรรมราชเก้ารายพัทลุงสี่รายสงขลาหกรายตรังสองรายสตูลสองรายปัตตานีห้ารายยะลาห้ารายโดยแบ่งสาเหตุการเสียชีวิตเช่นถูกน้ำพัดไฟฟ้าช็อตดินถล่มพลัดตกน้ำและจมน้ำข้อมูลเหล่านี้จะแจ้งให้ประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนให้ทราบทุกวันขอวิงวอนผ่านทางสื่อมวลชนถึงประชาชนทุกคนอย่าเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเพราะจะสร้างความหวาดหวั่นความไม่เชื่อมั่นและทำลายขวัญกำลังใจของผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่นายสิริพงศ์กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่ามีเฮลิคอปเตอร์ตกใกล้โรงพยาบาลสิครินทร์ว่าไม่เป็นความจริงได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วไม่มีเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกแต่อย่างใดซึ่งจะเห็นได้ว่าตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีข่าวในลักษณะ fake news จำนวนมากจึงขอความกรุณาในการเผยแพร่ข่าวและแชร์ข่าวด้วยความระมัดระวังทั้งนี้ทางศูนย์ได้มีการรวบรวมข้อมูลผ่านระบบ เอ ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้รวบรวมข้อมูลผ่านไปยังสบชก.ส่วนหน้าและจะอัปเดตเป็นรายชั่วโมงนายสิริพงศ์กล่าวว่าขอประชาสัมพันธ์ว่าได้เปิดศูนย์อำนวยการประสานงานธารน้ำใจไทยสู้อุทกภัย สองห้าหกแปด ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองส่วนในต่างจังหวัดอาจจะนำสิ่งของไปรวมที่ศูนย์ต่างจังหวัดและส่งต่อมายังศูนย์นี้ส่วนผู้ที่อยู่ในกรุงเทพหากต้องการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นก็สามารถบริจาคได้ที่ศูนย์นี้ นอกจากสิ่งของเครื่องใช้แล้วยังยินดีที่จะรับบริจาคการช่วยเหลือในเรื่องของกำลังและทรัพยากรอย่างเช่นเจ็ตสกีคนขับสปีดโบ๊ทรถยนต์ยกสูงรถลากจูงอุปกรณ์กู้ภัยสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพการช่วยเหลือเหล่านี้หากต้องการสนับสนุนทางศูนย์จะมีเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ บินส่งให้ทุกวันวันละห้ารอบนายสิริพงษ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่หาดใหญ่วันนี้พร้อมนำสิ่งของเครื่องใช้และเจ็ตสกีสิบลำไปด้วยและในตอนเที่ยงนี้ก็จะมีโดรนส่งอาหารจากจิตอาสาและทีมงานที่จะเดินทางไปในวันนี้แอปพลิเคชันทางรัฐจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะเป็นอาสาสมัครไปร่วมทำงานกับกู้ภัยโดยรัฐยินดีสนับสนุนค่าเดินทางค่าอาหารค่าที่พักและค่าน้ำมันในการเติมยานพาหนะในการปฏิบัติการหากประสงค์จะสนับสนุนในส่วนนี้ขอให้เริ่มลงทะเบียนได้ในแอปพลิเคชันทางรัฐในส่วนของกู้ภัยอาสาสมัครที่ดำเนินการก่อนหน้านี้ทางรัฐก็จะมีการลงทะเบียนย้อนหลังให้เพื่อสนับสนุนในการดำเนินงานซึ่งสถานการณ์ครั้งนี้เป็นสถานการณ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าอาศัยเพียงภาครัฐอย่างเดียวกำลังอาจจะไม่เพียงพอและอาจจะเกิดความล่าช้าทำให้เกิดความเสียหายมากอาสาสมัครเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ช่วยเหลือให้ทันสถานการณ์และรัฐบาลไม่ได้ปล่อยให้เป็นอาสาสมัครไปสู้โดยลำพังรัฐบาลก็ได้สู้ไปด้วยในการไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้เมื่อถามถึงการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนั้นเพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าควรอยู่บัญชาการและให้การสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ดีกว่าต้องให้คนมารอรับนายสิริพงษ์กล่าวว่ายืนยันว่านายกไม่ได้ไปเป็นภาระเพราะเป็นคณะเล็กไม่มีนักข่าวตามไปไม่มีความประสงค์ให้มีขบวนมารอรับแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ไปดูข้อจำกัดว่าการดำเนินการมีอุปสรรคอย่างไรเมื่อถามว่ามีการประเมินหรือไม่ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายภายในกี่วันนายสิริพงษ์กล่าวว่าจากการคาดการณ์ของสนทชหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้อีกห้าวันจะคลี่คลายไปมากกว่านี้มากแต่อาจจะมีบางจุดที่เป็นแอ่งลึกหรือพื้นที่ต่ำน้ำอาจจะยังลงไม่หมดแต่วันนี้สถานการณ์น้ำโดยรวมนั้นเริ่มลดลงแล้วเมื่อถามว่ามีประชาชนหลายคนที่อยากออกจากพื้นที่แต่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้นายสิริพงษ์กล่าวว่าทางกสทช.ได้มารายงานว่าหลายจุดติดต่อสื่อสารไม่ได้เพราะไม่สามารถเข้าไปเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟของสถานีส่งสัญญาณแต่ขณะนี้ดำเนินการได้แล้วส่วนการช่วยเหลือประชาชนเรามีเรือเต็มที่ไม่เกินสองร้อยลำรถยนต์เข้าไปไม่ได้ทุกพื้นที่มีเฮลิคอปเตอร์เต็มที่ไม่เกินยี่สิบลำดังนั้นการขนทุกคนออกมายังไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่เราบริหารได้คือหากเป็นกลุ่มที่อยู่ในสีแดงต้องย้ายออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อรักษาชีวิตส่วนถ้ายังเป็นสีเหลืองก็ยังต้องส่งอาหารและของใช้ให้ก่อนเมื่อถามว่าการที่สถานการณ์เป็นแบบนี้เป็นเพราะแผนอพยพไม่ดีตั้งแต่แรกหรือไม่นายสิริพงษ์กล่าวว่ารัฐบาลมีการทำงานทั้งแบบ on ground และออนไลน์ยืนยันว่าในระดับ on ground มีการแบ่งเขตรับผิดชอบเป็นหมู่บ้านตำบลและอำเภอเพื่ออพยพผู้คนแต่ก็ยอมรับว่ายังอพยพไม่ครบแต่ยืนยันว่ารัฐบาลจะตามเก็บให้ครบทุกคน เมื่อถามถึงกรณีที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ขาดแคลนไฟฟ้าและอาหารนายสิริพงษ์กล่าวว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่าทางศูนย์ได้ประสานงานติดตั้งเครื่องปั่นไฟให้กับทุกโรงพยาบาลแต่ปัญหามีอย่างเดียวคือการส่งอาหารล่าช้าและย้ายผู้ป่วยวิกฤตออกมาหมดแล้วเหลือเพียงผู้ป่วยที่ดูแลตามสถานการณ์ได้อย่างไรก็ตามไม่เข้าใจเจตนาของคนที่ไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียว่าไฟดับหรือไม่ได้ทานอาหารเพราะสถานการณ์เกิดขึ้นคืออาหารไปส่งช้าแต่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับเรื่องนี้ไปดูเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกเมื่อถามถึงกรณีผู้สูญหายที่ญาติติดต่อไม่ได้นายสิริพงษ์กล่าวว่าขณะนี้อาจจะมีหลายสาเหตุที่ติดต่อไม่ได้เช่นโทรศัพท์แบตหมดแต่ยังไม่สามารถระบุว่าเป็นสถานะสูญหายได้แต่ได้รับการยืนยันว่าสูญหายมีเพียงกรณีที่จังหวัดสตูลจำนวนหนึ่งรายเมื่อถามถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเสนอให้มีการทำผังข้อมูลจิตอาสาจะดำเนินการอย่างไรนายสิริพงษ์กล่าวว่ารัฐบาลมีการทำมาก่อนแล้วรวมถึงมีการใช้ช่องทางอื่นด้วยรวมถึงใช้ เอ ไอ มาคัดกรองข้อมูลในการแบ่งสีพื้นที่เมื่อถามย้ำว่าจนถึงวันนี้เหตุใดรัฐบาลจึงไม่ยอมรับว่าบริหารสถานการณ์น้ำท่วมล่าช้าทั้งที่ประชาชนสะท้อนว่ามีความล่าช้าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังคงยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ช้าเพราะเราทำทั้งในพื้นที่และออนไลน์โดยยกตัวอย่างพื้นที่จังหวัดสตูลวันนี้ที่มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพแต่ได้รับ feedback จากประชาชนคือไม่ยอมอพยพแบบนี้เรียกว่ารัฐบาลช้าหรือไม่พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลมีข้อมูลพร้อมในการแจ้งเตือนประชาชนแต่ประชาชนก็ไม่ยอมอพยพซึ่งตัวอย่างก็มีเห็นเช่นกรณีที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีระเบิดลงมีทั้งคนอพยพและไม่อพยพออกจากพื้นที่เพราะเขาประเมินจากหน่วยงานในพื้นที่ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ว่าเป็นสีเขียวแต่เมื่อเวลาผ่านไปรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็กลายเป็นช้าเราจึงยืนยันมาตลอดว่าเราไม่ได้ช้าเราทำงานตามขั้นตอนตามระบบทั้งหมดความช่วยเหลือแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาทุกคนต้องการความช่วยเหลือกันพร้อมกันทั้งหมดเมื่อถามว่าสาเหตุที่ประชาชนบางส่วนไม่ยอมอพยพเพราะไม่ทราบข้อมูลเรื่องศูนย์อพยพหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเห็นได้อย่างชัดเจนประชาชนส่วนใหญ่อพยพไปรวมกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยไม่กระจายไปยังจุดอื่นโฆษกประจำสำนักนายกกล่าวว่าตนเข้าใจแต่ที่ผ่านมามีการแจ้งชัดเจนว่าศูนย์อพยพอยู่ตรงไหนอย่างที่บอกว่าการทำข้อมูลพื้นที่ทางผู้นำชุมชนจะทราบเพราะได้รับคำสั่งมาจากจังหวัดว่าให้อพยพประชาชนไปที่ไหนแต่พอเวลาสื่อสารไปอาจจะไม่เข้าใจและไม่สนใจก็มีแต่วันนี้เราได้กำชับเพราะน้ำกำลังจะไหลไปยังจังหวัดอื่นอันดับแรกจะต้องแจ้งศูนย์อพยพให้ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาลักษณะนี้เมื่อถามย้ำว่ายืนยันใช่หรือไม่ว่ารัฐบาลไม่ได้บริหารผิดพลาดหรือล่าช้ากับวิกฤตที่เกิดขึ้นโฆษกก็บอกนะครับว่าน้ำมันมาเร็วมากจนตนเชื่อว่าทุกคนก็คาดไม่ถึงเรามีเครื่องมือที่พร้อมมากๆแต่เรื่องนี้เกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ด้านพลโทวันชนะครับกล่าวว่าสถานที่ที่จัดตั้งศูนย์คือกองบิน ห้าสิบหก โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบในการบูรณาการและกระชับงานให้มีความรวดเร็ว ปัจจุบันรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งพื้นที่วิกฤตอยู่ในปัจจุบันคืออำเภอหาดใหญ่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคืออำเภอหาดใหญ่ที่วิกฤต และส่วนที่สองคืออำเภออื่น โดยจะมีกองพันประจำอำเภอในการดูแลพี่น้องประชาชนส่วนนั้น แต่อำเภอหาดใหญ่ได้แบ่งออกเป็นสี่พื้นที่ และมีหน่วยในการดูแลพื้นที่ที่ชัดเจน ซึ่งจะมีรายละเอียดว่าประกอบด้วยชุมชนอะไรบ้าง และหน่วยไหนรับผิดชอบพลโทวันชนะกล่าวว่าในเรื่องการจัดตั้งศูนย์จะมีส่วนบังคับบัญชา ส่วนสนับสนุนอำนวยการ ส่วนปฏิบัติการและส่วนประสานงาน โดยส่วนประสานงานจะรับผิดชอบในเรื่องของหน่วยองค์กรภายนอก ดังนั้นถ้าจะมีการช่วยเหลือในพื้นที่จะเป็นใครก็ตาม อยากให้ไปติดต่อที่กองบิน ห้าสิบหก ซึ่งเป็นสปกชส่วนหน้า ซึ่งจะอำนวยความสะดวกได้มากที่สุด จะเป็นจุดประสานงานแบบครบในที่เดียว และจะจัดให้ทุกคนรับผิดชอบในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงสื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่ก็มาประสานงาน เพื่อให้ลงไปกับหน่วยงานในการไปรับเคสต่างๆพลโทวันชนะกล่าวว่าสำหรับการลงไปช่วยเหลือเคสต่างๆ จะรับแจ้งจากส่วนกลางตามช่องทางต่างๆ โดยใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบ ข้อมูลไม่ให้ซ้ำซ้อน แบ่งเป็นเคสสีแดงหรือเคสเหลือง โดยการช่วยเหลือต่างๆ จะแบ่งออกเป็นสี่การบริหารจัดการคือ หนึ่ง บริหารจัดการคนคือการขนถ่ายคนการแบ่งพื้นที่ต่างๆสำหรับคนที่ไม่ประสงค์จะออกจากพื้นที่ก็จะอยู่ที่บ้านและนำอาหารเข้าไปส่งให้ สอง การบริหารจัดการสิ่งของและส่งความช่วยเหลือ สาม การบริหารจัดการน้ำคือต้องพยายามทำให้น้ำลดลงระบายน้ำให้เร็ว และ สี่ คือการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสาร